ใช้เครื่องมือนี้แค่ตัวเดียวเอาไปเทรดอะไรก็กำไรทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับอ่ะโดยเจ้าเครื่องมือนี้นะครับ ชื่อว่า Relative Strength Index นะครับผม หรือว่า อาร์ เอส ไอ นั่นเอง วิธีการเปิดนะครับ กดตรงคำว่า Indicator ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในมือถือก็กดรูปบวกด้านล่างเนาะเราเลือกคำว่า Indicator นะครับ พิมพ์คำว่า อาร์ เอส ไอ นะครับผม จะมีเครื่องมือขึ้นมาว่า Relative Strength Index นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือพื้นฐานเลย เมื่อเปิดเครื่องมือขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถใช้การตั้งค่าพื้นฐานได้เลยนะครับ แต่ว่าผมมีการเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะครับ อันนี้ใครจะลองเอาไปตั้งตามก็ได้นะ อ่านง่ายดี มาดูวิธีที่เอาไว้ใช้ทำกำไรกันดีกว่านะ เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับ เอาไว้ดูแรงซื้อแรงขายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีแรงซื้อมากขึ้นไปจนถึงชนขอบเส้นบนนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า overbought นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแรงขายมันมีมากๆจนลงมาแตะเส้นข้างล่างนะครับ เขาจะเรียกว่า oversold นะครับ โดยที่จุด overbought กับจุด oversold เนี่ยมักจะเป็นจุดที่กราฟจะกลับตัวไปอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีแรงซื้อมากเกินไป แล้วก็แรงขายมากเกินไปนั่นเอง บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ากราฟแตะเจ้าเส้นนี้เมื่อไหร่นะครับ โอกาสกลับตัวคือสูงมาก มาดูตัวอย่างการทำกำไรเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ตีแนวรับแนวต้านก่อนเนาะ เราก็จะได้กรอบราคามานะ คราวนี้นะครับดูนะครับพอ อาร์ เอส ไอ แตะจุด overbought ปุ๊บนี่นะครับกราฟมันก็ค่อยๆเทลงนะครับตามแรงขายในตัว อาร์ เอส ไอ เลย แล้วพอดูครับกราฟมันมาถึงจุด oversold ตรงนี้นะครับผมกราฟมันก็กลับตัวขึ้นนะครับตามแรงซื้อที่เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับโอกาสที่กราฟจะกลับตัวไปอีกทางหนึ่งเนี่ยสูงมากครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ากราฟลงไปแตะจุดข้างล่างแบบนี้เป็น oversold ใช่ไหมครับกราฟมันก็จะกลับตัวไปอีกทางหนึ่งนะครับตามแรงซื้อของมันเลย แล้วถ้าเกิดว่ากราฟนี่นะครับมันขึ้นไปแตะจุด overbought แบบนี้นะครับกราฟมันก็จะกลับตัวลงไปอีกทางหนึ่งนะตามแรงขายที่มีนั่นเองครับผมลองดูจุดนี้นะครับผมว่ากำไรกี่จุดครับถ้าเราเทลงมานะครับผมโอ้โห สามพันแปดร้อย จุดนะครับคือเอาง่ายๆคือถ้ามัน overbought นะครับเราก็จะปล่อยทิ้งไว้จนมัน oversold แล้วค่อยตัด ที พี ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามัน oversold แบบนี้นะครับเราก็เข้าออเดอร์นะครับผมจนกว่ามันจะ overbought เลยก็ได้นะโอ้ปล่อยทิ้งยาวมายันตรงนี้เลยนะ overbought นะครับก็ประมาณสามพันอ่า สองพันเก้าร้อย จุดนะครับเครื่องมือนี้ก็จะทำงานได้ดีมากนะครับแล้วก็แม่นมากๆในช่วงตลาด sideway นะครับผมถ้าใครอยากได้เทคนิคทำกำไรดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ